ตอนนี้เขามีแคมเปญมาใหม่อีกแล้วนะฮะของ TikTok เชิญเพื่อนครับ ก็เชิญคนหนึ่งเนี่ย <laughs> รับถึง 1,100 บาทเลยนะครับ ตอนนี้ใครที่ขึ้นแคมเปญแบบนี้แล้วให้เพื่อนๆนะรีบเข้าไปเล่นเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขามีการเพิ่มเงินรางวัลให้กับการเชิญเพื่อนมาโหลดแอป TikTok นั่นเองนะฮะตอนนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากถือว่าได้ค่อนข้างเยอะเลยนะทีเดียวนะครับสำหรับการเชิญเพื่อน 1 คนได้ถึง 1,100 บาทนะครับ ถ้าเราเชิญ 10 คนเนี่ยเราจะสามารถได้เงินเนี่ยถึง 11,000 บาทเลยทีเดียว เวลาในการเชิญเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดไปดูกันเลยนะครับ เราเข้าไปที่หน้า TikTok ของตัวเรานะครับ แล้วก็กดที่เหรียญสีทองซ้ายมือนะครับ ตรงนี้นะครับ เหรียญสีทองนะกดเข้าไปครับ แล้วเขาก็จะพาพวกเราเนี่ยเข้าไปที่หน้ากิจกรรมเชิญเพื่อนนะฮะ มันก็จะขึ้นมาให้เชิญเพื่อนคนหนึ่งนะฮะ เห็นไหมครับ ได้ถึง 1,100 บาทนะฮะ เห็นไหมต่อคนฮะ 1,100 บาท ฉะนั้นเองถ้าเราเชิญ 10 คนเนี่ย เราจะได้รับเงินถึง 11,000 บาท อันนี้ถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆนะฮะในการเชิญเพื่อนของกิจกรรม TikTok ครั้งนี้ ก็ใครที่ขึ้นแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆครับรีบไปกดนะครับ แล้วก็ไปเชิญเพื่อนที่ยังไม่มีตัว TikTok ในเครื่องโทรศัพท์แล้วก็ไม่เคยสมัครนะฮะอันนี้ต้องบอกว่าต้องเป็นคนใหม่จริงๆนะฮะถึงจะทำได้ ก็ให้ไปกดร่วมกิจกรรมนะฮะก็จะสามารถเนี่ยครับของผมก็เชิญได้ที่ 3 ล้านกว่าเหรียญนะฮะก็คือได้ 300 กว่าบาท ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวผมไปดูนะครับว่าตอนนี้ผมเชิญได้ 3 คนนะฮะ3 คนก็กำลังดำเนินกิจกรรมอยู่นะฮะตอนนี้ของเขานะฮะเห็นปะคนนี้ก็ได้ 2 วันแล้วนะครับ ส่วนพี่คนนี้ก็ได้ 1 วันแล้วนะฮะพี่คนนี้ก็ได้ 1 วันนะครับตอนนี้ถ้าเพื่อนๆที่ผมเชิญเนี่ยเล่นครบ 10 วันนะฮะผมก็จะได้1,100 บาทนะครับจาก TikTok นะฮะไม่ใช่ว่าได้จากคนนี้นะคนนี้เขาก็จะได้เหรียญของเขาเหมือนกันนะฮะซึ่งผมก็จะได้จาก TikTok อีกส่วนหนึ่งซึ่งจะไม่เกี่ยวกันฮะตอนนี้ก็ต้องให้เขาเนี่ยพยายามเล่นให้ครบวันละ 30 นาทีนะฮะเนี่ยครับจนครบ 10 วันนั่นเองก็คือวิธีการก็คือกดไลค์กดแชร์นะครับกดคอมเมนต์นะครับแล้วก็ดูคลิปวิดีโอที่เขาแนะนำให้ดูเนี่ยให้จบนะวิธีการเชิญผมนะฮะวิธีการง่ายๆเลยนะครับ ก็ผมจะเข้าไปที่ตรงนี้นะฮะแล้วก็กดเชิญนะฮะเห็นปุ่มเชิญตรงนี้ไหมครับ กดเชิญเข้าไปนะฮะเนี่ยครับเราจะเลือกแชร์เป็น Message แชร์เป็น Facebook Line หรืออะไรก็ได้นะครับ แต่วิธีการที่ผมใช้ง่ายเลยครับ ก็คือจะเป็นการกดคัดลอกลิงก์ครับกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะฮะพอกดเสร็จครับเพื่อนๆเห็นข้างบนไหมฮะขึ้นว่าคัดลอกแล้ว พอเรากดคัดลอกเสร็จเนี่ยเราเอาลิงก์ตัวนี้ไปวางใน LINE กลุ่มหรือในเพจ Facebook ในYouTube อะไรก็ได้ครับ คนที่เขากดเข้ามาเนี่ยมันจะไม่ต้องใส่รหัสแบบนี้ครับไม่ต้องใส่รหัสก็คือถ้าเราส่งเป็นลิงก์เนี่ยรหัสมันจะใส่ให้เราโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ให้เพื่อนครับรีบไปเล่นกิจกรรมของ TikTok เชิญเพื่อนเลยนะครับ ตอนนี้ด่วนเลยนะฮะเขาแจกหนักจริงนะครับ ตอนนี้ไปลุยกันเลยนะครับ